Reading for you โดย แมวเหมียว วันนี้เสนอ ธัมมคารวาทิคาถา จากหนังสือทำวัตรเช้าเย็น และบทสวดมนต์พิเศษบางบท วัดโมกขวนาราม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ธัมมคารวาทิคาถา หันทมยัง ธัมมคารวาทิคาถาโย ภะนามะเส เยจะอะตีตา สัมพุทธา เยจะพุทธา อะนาคะตา โยเจตะระหิ สัมพุทโธ พะหุนนัง โสกนาสโน พระพุทธเจ้าบรรดาที่ล่วงไปแล้วด้วย ที่ยังไม่มาตรัสรู้ด้วย และพระพุทธเจ้าผู้ขจัดโศกของมหาชน ในกาลบัดนี้ด้วย สัพเพ สัทธัมมะคะรุโน วิหะริงสุ วิหาติจะ อะถาปิ วิหะริสสันติ เอสา พุทธานะธัมมตา พระพุทธเจ้าทั้งปวงนั้นทุกพระองค์ เคารพพระธรรม ได้เป็นมาแล้วด้วย กำลังเป็นอยู่ด้วย และจักเป็นด้วย เพราะธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นเช่นนั้นเอง ตัสมา หิอัตตกาเมนะ มหัตตมะภิกังขตา สัทธัมโม คะรุกาตัพโพ สะรัง พุทธานะสาสนัง เพราะฉะนั้น บุคคลผู้รักตน หวังอยู่เฉพาะคุณเบื้องสูง เมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ จงทำความเคารพพระธรรม นะหิธัมโมอะธัมโมจะ อุโภ สมวิปากิโน ธรรมและอธรรมจะมีผลเหมือนกันทั้งสองอย่าง หามิได้ อะธัมโม นิรยังเนติ ธัมโม ปาเปติสุขติง อธรรมย่อมนำไปนรก ธรรมย่อมนำให้ถึงสุคติ ธัมโมหะเว รักขติ ธัมมจาริง ธรรมแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมเป็นนิจ ธัมโม สุจินโน สุขมาวหาติ ธรรมที่ประพฤติดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ตน เอสานิสังโส ธัมเม สุจินเน นี่เป็นอานิสงส์ในธรรมที่ตนประพฤติดีแล้ว ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ การให้ปัญญาเป็นทาน มีคุณค่ากว่าการให้ทั้งปวง พบกันอีกครั้งในคลิปต่อไป ขอพระคุณและสวัสดีค่ะ